ขอท่านอาจารย์เมตตาอธิบายหลักการดำเนิน ดำเนินอะไรนะ ขอช่วยอ่าน สติมา สติมา ดำเนินชีวิต ขอท่านอาจารย์เมตตาอธิบายการดำเนินชีวิตของฆราวาสที่ มีเป้าหมายจะเข้าถึงพระนิพพาน และการบรรลุโสดาบันของ ฆราวาส มีเงื่อนไขอย่างไรเป็นไปได้มากน้อยเพียงไร ในยุคปัจจุบันนี้ ก็ก่อนอื่นก็เป็น ที่ทราบกันและก็เป็นที่ยอมรับกันว่า คฤหัสถ์ผู้ครองเรือน ได้บรรลุ โสดาปัตติ ผล ตลอด สองพันห้าร้อย ปีที่ผ่านมา และการบรรลุนั้น มีทั้งผู้ชายและผู้หญิง ที่จริงแล้วในยุคปัจจุบัน ถึงแม้ว่า มี สิ่งแวดล้อมที่ ชวนให้ หลง หลงโลก เพิ่มมากขึ้น ในขณะเดียวกัน เรายัง อาจจะมีโอกาสมากกว่า คนในสมัยก่อน เพราะว่าการ เลือกงาน การ บริหาร เวลา การแบ่งเวลา ให้การ ปฏิบัติธรรม เป็นสิ่งที่ พวกเราทุกวันนี้อาจจะทำได้ ง่ายกว่า สมัยก่อน พูดอย่างนี้ก็ก็คงมี ข้อแม้เหมือนกันว่าว่า ต้อง อยู่ในฐานะที่ไม่เดือดร้อนเรื่องปัจจัยสี่ แต่ถ้าพ้นจากความ กดดันและความเดือดร้อน เรื่องการเอาชีวิตรอด ในทางวัตถุแล้ว ทุกวันนี้ ใน สังคม ทุนนิยมหรือบริโภคนิยมนี้ เราก็ยังมีโอกาส มาก ถ้าเรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องโลกธรรม ไม่ใช่ เป้าหมายสูงสุดของเราแล้ว การ ปลีกตัวเข้าวัดเข้าวาการไปหาครูบาอาจารย์การ หาสถานที่หาเวลา นั่งสมาธิเดินจงกรม ต้นเถอะ ก็ก็มี และถ้าเรา อยู่ในสังคมที่มีความ ยืดหยุ่นหรือว่ามี ให้โอกาส ให้เรา เลือกวิถีชีวิตของตนได้บ้าง ก็ผู้ที่มุ่งมั่นต่อความเจริญในธรรมก็มีหวัง ก็เงื่อนไขก็คือวิถีชีวิตที่ เรียบง่าย ไม่ฟุ้งเฟ้อฟุ้งเฟ้อ ไม่หลงวัตถุ จนเกินไป ผู้ที่หวัง การบรรลุ อริยมรรคอริยผล ต้องรักษาศีล มาตรฐานต่ำสุดคือศีลห้า และนอกจากนั้นก็ควรจะถือศีลแปด เป็น ระยะระยะอย่างเช่นเดือนละ สองหน วันอุโบสถ สิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำ เป็นต้น และถึงแม้ว่าเอา ศีลห้าเป็นหลักใหญ่ ก็มีการ เข้าคอร์ส การเข้าวัด การถือศีลแปด เป็นครั้งคราว การ ปลีกตัวออกจากสิ่งแวดล้อมออกจาก หน้าที่การงานต่างๆเพื่อมุ่งมั่นต่อการปฏิบัติ ห่างไกลจากเครื่องกังวลต่างๆนี่ก็สำคัญ นั้นต้องให้เวลา กับการทำความเพียรในรูปแบบ การนั่งสมาธิเดินจงกรมเป็นประจำ และ ต้องพยายามเจริญสติ เรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิต ทุกอย่าง การให้เวลาตอนเช้าตอนเย็น เพื่อนั่งสมาธิเดินจงกรมก็ทำให้จิตใจมีพลัง มีพลังเพียงพอที่จะ ได้ เจริญสติ ในชีวิตประจำวัน ได้ ในขณะเดียวกันเราก็ควรจะให้ความ สำคัญ กับสัมมาอาชีวะด้วย การเลี้ยงชีพชอบ อย่างน้อยก็เป็นอาชีพ ที่ ไม่มีการ เบียดเบียน ผู้อื่น ถ้าดีก็ถ้าเป็นอาชีพ ที่เราภาคภูมิใจได้ ว่า ได้ทำให้โลกนี้ ดีขึ้นน้อยหนึ่ง เป็นอาชีพที่ช่วย ลดความทุกข์ของเพื่อนมนุษย์หรือสร้างสรรค์สิ่งดีงาม ในสังคมบ้าง ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ดีที่สุด แต่น้อย แต่ไงก็ตามก็ควรจะเป็นอาชีพที่ ไม่ สร้างความยุ่งเหยิงความวุ่นวาย อยู่กับจิตใจเราจนเกินไป การบรรลุ โสดา ปัตติผลนั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย แม้แต่ผู้ที่ออกบวชอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เอื้ออำนวยก็ยังรู้สึกว่ายากมาก แต่จะยากหรือจะง่าย ก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ เมื่อเรา ได้กำหนด หนทางนี้ว่าถูกต้อง ดีงามแล้ว เราก็ต้องเดินไป แล้วก็พยายาม ให้เรามีความ ก้าวหน้าในทานในศีล ใน bhavana ไปเรื่อยๆ บางสิ่งบางอย่างเราวางแผนล่วงหน้าไม่ได้ แต่เมื่อเรา ตั้งหลักอยู่ที่การสร้างเหตุ ความพร้อมของ สิ่งแวดล้อมของบุคคลของหลายสิ่งหลายอย่าง ก็มักจะ คอยปรากฏ ในทางที่ เอื้อ ต่อธรรม นั้นก็ สรุปแล้วว่าเป็นไปได้ สำหรับผู้ที่อดทนใจเย็น ทำไปเรื่อยๆมีคำถามต่อไป ขอให้อธิบายเรื่อง อริยมรรคมีองค์แปดเรื่องนี้ เรื่องใหญ่มากก็คง ไม่ อธิบายในรายละเอียดตอนนี้แต่ก็อธิบายง่ายๆว่า ไตรสิกขา มีศีลสมาธิปัญญา ไตรสิกขาก็ย่อจากอริยมรรคมีองค์แปด อริยมรรคมีองค์แปดก็สลับ สลับการเอาปัญญา ก่อนปัญญาศีลสมาธิ ปัญญา มีสองข้อ คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ ความเห็นชอบความดำริชอบ ดังก่อนที่ เราจะ ก้าวหน้าในธรรม ต้องตั้ง ความ คิดความเข้าใจ ของเรา ลักษณะที่ถูกต้อง ตรงตามความจริงของธรรมชาติ สัมมาทิฏฐิ ก็มี ระดับสามัญ ระดับโลกีกับระดับโลกุตระ แต่ระดับสามัญ นั้นก็คล้ายกับความความเชื่อชอบเหมือนกัน อย่างเช่นเชื่อ เชื่อว่า เรา พัฒนาตนได้ เชื่อว่ามนุษย์เรามีศักยภาพ ในการละบาปบำเพ็ญกุศลชำระจิตใจของตนให้เขาสะอาดความเจริญความเสื่อมในชีวิตไม่ขึ้นอยู่กับดวง ไม่ขึ้นอยู่กับพระผู้เป็นเจ้าไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน ขึ้นอยู่กับการกระทำ เชื่อในการเวียนว่ายตายเกิด เชื่อ ว่า สัตว์โอปปาติกะมีจริง อันนี้ก็เรียกว่า เชื่อว่าเทวดามีจริงเชื่อว่า สัตว์ที่เวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิอื่นมีจริง เชื่อว่าความสัมพันธ์กับคุณพ่อคุณแม่ มีความพิเศษ มีความผูกพันที่เราต้องยอมรับและเคารพ นับถือ อันนี้ก็เป็นความเชื่อต่างๆที่จะเป็นฐาน ของการประพฤติปฏิบัติ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าบางสิ่งบางอย่างนี้เรายังพิสูจน์ไม่ได้ ก็จริงแต่ถ้าเราเชื่อเชื่อไว้ก่อน จะเป็นประโยชน์ในการปฏิบัติ แต่ใน รายข้อนั้นที่สำคัญก็คือเชื่อในการกระทำเชื่อในกฎแห่งกรรม เชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอันนี้ก็คือหลักใหญ่ ที่เมื่อเรา มีสัมมาทิฏฐิระดับนี้แล้ว เราก็พร้อมที่จะก้าวไปสู่สัมมาทิฏฐิ ในระดับ โลกุตระนั่นก็คือเรื่อง การเห็น ทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความดับทุกข์ หนทางไปสู่ความดับทุกข์ ในความเข้าใจ การเข้าถึง อริยสัจสี่ก็คือสัมมาทิฏฐิ ในระดับสูง สัมมาสังกัปปะ คือความคิดความดำริที่สืบเนื่องจากสัมมาทิฏฐิ พอเราจับหลักได้จากหลักการอุดมการณ์ ค่านิยม ที่ สอดคล้องตรงตามความเป็นจริงของธรรมชาติแล้ว ความคิด ที่ย่อมเกิดขึ้นก็มีความคิดในการออกจากกามออกจากความยุ่งเหยิงกับ โลกสุข ความคิด ความต้องการ ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายมีความสุข ความเจริญก็คือเมตตา และความกรุณา ความต้องการความคิดในการที่จะ ช่วยให้ สรรพสัตว์ทั้งหลายได้พ้นจากความทุกข์ความทรมาน นั้นเมื่อจิตใจมีมิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิดแล้ว ความ ความคิดความมุ่งมั่นความ สนใจ ทางแสวงหา กาม ก็ต้อง ปรากฏ ความความคิดปองร้าย ความคิดในการเบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบคนอื่นก็ย่อมเกิดขึ้น สัมมาสังกัปปะคือความความคิดในการออกจากกามความคิดในการ ไม่ปองร้ายความคิดใน ความคิดในการ ไม่เบียดเบียน ซึ่งก็ตรงกับอุเบกขาเมตตากรุณานั่นเอง ดังนั้นความ จิตใจที่ มีสัมมาทิฏฐิ มี มีสัมมาสังกัปปะ ก็พร้อมที่จะ ได้ประโยชน์จากการ เจริญสติ การฝึกสมาธิ และวิปัสสนา แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของกายวาจา ท่านให้ เรา ให้ความสำคัญกับการกระทำการพูดและการเลี้ยงชีพ เป็นสัมมากัมมันโตสัมมาวาจาสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวะ เพราะถ้าเรา แสดงออกด้วยกายด้วยวาจา ด้วยการ ส่งเสริมกิเลส จิตใจของเราก็จะพ้นจากความเดือดร้อน ก็ไม่ได้ เราจะเคารพนับถือตัวเองแท้จริงก็ไม่ได้ ความปลอดภัยความสามัคคี ในครอบครัวในชุมชน คงไม่มี ฉะนั้นคุณสมบัติ ทางกายวาจา ไม่มีแล้ว จิตใจของเราก็คง รับประโยชน์จากพระธรรมไม่ได้ ส่วนความ ความเพียรพยายามสัมมาวายามะ คือความเพียรพยายามในการป้องกัน สิ่งที่ เป็นบาปเป็นอกุศล ที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้น เพียรพยายามระงับสิ่งที่เป็นบาปเป็นอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว ทำให้สิ่งดีงามที่ยังไม่เกิดขึ้นให้เกิดขึ้น แล้วก็ดูแลและบำรุงพัฒนา ให้สิ่งดีงามที่เกิดขึ้นแล้วเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป นี่ก็ตัวการกระทำ ด้วยความเพียร สติ ก็เป็นข้อต่อไป สติ คือความระลึกได้ ต้องมีสติ ต้องรู้เท่าทัน ในเรื่องของธรรมชาติของกาย ธรรมชาติของความความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆ ต้องมีความ ต้องมีสติรู้เท่าทัน จิตใจอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับจิตใจ จิตใจเรา ผ่องใสหรือเศร้าหมองอย่างไรเราต้องรู้ แล้วธรรม ข้อที่สี่ก็คือเข้าใจหมวดธรรมต่างๆได้สามารถดูสามารถพิจารณาชีวิตของตนผ่าน หมวดธรรม ต่างๆเช่นนิวรณ์ห้าโพชฌงค์เจ็ด ได้พิจารณา ดูธรรมชาติของของตนในแง่ของ ขันธ์ห้า และที่สำคัญที่สุดอริยสัจสี่อันนี้ก็เป็น สติปัฏฐานสติที่เชื่อมกับปัญญาโดยตรง พระพุทธองค์ ตรัสไว้ว่าเจ็ดข้อแรกนั้นเป็นบริวาร ของ ข้อที่แปดคือสัมมาสมาธิ เพราะว่าจิตใจต้องผ่านสัมมาสมาธิ จึงจะได้บรรลุ ธรรม สัมมาสมาธิ พระพุทธองค์กำหนดว่าฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ ฉะนั้นผู้ที่ได้ ได้ปฏิบัติ ได้เจริญ เจ็ดข้อแรก แล้วก็ได้เข้าฌาน ก็จะมีคุณสมบัติ พร้อมที่จะนำไปสู่ปัญญาที่จะขจัดกิเลสได้ เรื่องอริยมรรคมีองค์แปดเรื่องใหญ่ก็พอ คงจะได้ขยายความและพูด ต่อในวันต่อไปแต่วันนี้ก็ขอพูดเพียงแค่นี้ก่อน